เคยมั้ย ที่รู้สึกว่าโลกทั้งใบหมุนไปข้างหน้า ยกเว้นเรา ภัทร ชายหนุ่มวัย สามสิบห้า ได้กลับมายืนใต้ต้นมะม่วงอีกครั้ง ต้นมะม่วงที่เคยวิ่งเล่นกับพ่อ แต่คราวนี้เขาได้ลงเรียนวิชาใหม่ที่ชื่อว่า วิชาใจ ถ้าคุณกำลังหมดไฟ ไม่รู้จะไปทางไหน หรือคิดถึงบ้าน บ้านที่ไม่เคยได้กลับมานานแสนนาน ลองฟังเรื่องนี้ดู เพราะบางทีชีวิตที่ดูเหมือนพัง อาจนำพาเรากลับไปหาสิ่งที่สำคัญจริงๆ
ผมเคยทำงานห้องแอร์เย็นๆ ประชุมในโรงแรมหรู แต่ตอนนี้ผมยืนกวนมะม่วงอยู่กลางแดด แล้วคุณเชื่อไหมว่าผมไม่อยากกลับไปที่นั่นอีกแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว ในห้องประชุมแผนกการตลาดและการขาย ฝ่ายบุคคลแจ้งด้วยน้ำเสียงเย็นชา องค์กรกำลังปรับโครงสร้างจำเป็นต้องลดคน ขอให้เก็บของให้เรียบร้อยภายในหนึ่งชั่วโมง ภัทรรู้สึกเหมือนโดนตีหัว ให้ออกจากงาน คำนี้วิ่งวนอยู่ในหัว นี่เรื่องจริง หรือฝันไป ที่ผ่านมา เขาทุ่มเทกับงานการตลาดงานขายมาตลอด สิบ ปี วิ่งหาลูกค้าพร้อมหัวหน้าชื่อพี่แมน เขายังจำคำสอนของพี่แมนได้ กาแฟ ขนมที่จะซื้อฝากลูกค้าต้องซื้อของดีมีแบรนด์ เพราะเป็นตัวแทนของบริษัท อย่าให้เสียชื่อเด็ดขาด เขายิ้มบางๆ พร้อมกระซิบกับพี่แมนว่า พี่แมนครับ ขอเบิกค่าขนมครับ มื้อนี้ร่วมพันบาท ดีนะที่ยังโอนได้ ไม่งั้นแย่เลยครับ พี่แมนพูดต่อ ส่งเบิกเลยภัทร ส่วนของพี่เอง ส่งเบิกหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ได้ พี่ก็แปลกใจ ทำไมหลังๆนี่เบิกเงินช้าจัง นี่อาจเป็นสัญญาณบางอย่าง ที่เขามองข้ามไป เมียวเสียงเจ้าขาว แมวจรที่เขาเก็บมาเลี้ยงร้องขึ้น ทำลายความเงียบ พร้อมเอากล่องมาเขี่ยเล่น ภัทรดุเบาๆ หยุดนะ เดี๋ยวของพัง เขาก้มตัวหยิบกล่องขึ้นมาดู พลิกดูมีข้อความว่า มะม่วงกวน แม่กวนเอง เอาไว้กินตอนคิดถึงบ้าน เขามองมันนิ่งๆ ยังไม่เปิดกิน แต่ก็ยังวางไว้ข้างตัว เหมือนมันค่อยๆ เริ่มสะกิดอะไรบางอย่างในใจ ภัทรถอนหายใจ นั่งมองไปที่นอกหน้าต่าง เราเคยเข้าใจว่าเราเป็นคนเมือง แต่มาวันนี้ เราคือคนตกค้างของระบบที่ไม่มีที่ให้เราแล้ว ตอนนี้ผมควรเริ่มจากตรงไหนกันแน่ หน้าจอโทรศัพท์สว่าง ยอดเงินคงเหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท เขาไถดูรายการตัดเงินล่าสุด ค่าเน็ต ค่าน้ำ ค่าไฟ อาหารแมว รวมแล้วมากกว่าที่เหลืออยู่ เจ้าขาวเดินมานั่งเบียด ภัทรลูบหัวมันเบาๆยิ้มแห้ง ขอโทษนะลูก พรุ่งนี้พ่อยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออาหารให้ได้ไหม ภัทรเปิดตู้เย็น ไข่ไก่สองฟอง น้ำเปล่าหนึ่งขวด และขวดซอสถั่วเหลือง ว่างอยู่เงียบเหงาเหงา เขาปิดตู้ช้าๆ หยิบกล่องมะม่วงที่แม่ส่งมา เปิดฝากล่อง กลิ่นหอมของมะม่วงกวนแตะจมูก เขาหลับตา บางทีสิ่งเดียวที่ยังไม่หมดอายุในชีวิตเรา อาจไม่ใช่เงิน แต่คือความหวังของแม่ ที่ส่งมาพร้อมรสมือและหัวใจ อยู่ที่เดิมไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย รอสมัครงานมาสามเดือน ไม่มีแม้แต่เสียงตอบรับ เขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ พิมพ์สั้นๆ ส่งไลน์ไปหาแม่ แม่ ผมขอกลับบ้านนะ ข้อความอ่านแล้วขึ้นในไม่ถึงวินาที แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น กลับมาเลยลูก แม่รออยู่ อย่าลืมเอาเจ้าขาวกลับมาด้วยนะ ภัทรตอบเบาๆ ครับแม่ บางคนกลับบ้าน เพราะมีหวัง แต่บางคนกลับไป เพราะไม่เหลือทางไหนแล้ว ผมอาจจะเป็นทั้งสองแบบก็ได้ แดดเย็นลับยอดไม้ บนแคร่ไม้ไผ่เก่าใต้ต้นมะม่วงต้นใหญ่ พะโล้ชามโต กลิ่นหอมเครื่องเทศโชยมาเตะจมูก ไข่เป็ดใบโตเคลือบด้วยซอสสีเข้ม หมูสามชั้น หนังหมูนุ่มฉ่ำ ไม่มีเต้าหู้พวง แม่จำได้ว่าภัทรไม่ชอบ เจ้าขาว นอนขดตัวอยู่ข้างแม่ ราวกับว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วย มันขยับหางเบาๆแล้วหลับตา ภัทรนั่งอยู่บนเตียงไม้เก่า โน้ตบุ๊กวางบนตัก มือถืออยู่ข้างหมอน แท็บอีเมลเปิดค้าง เขากด refresh ไม่มีข้อความใหม่ ไม่มีใครตอบกลับ เขาคิดว่ากลับบ้านคือการพักชั่วคราว คิดว่าเดี๋ยวจะมีใครสักคนโทรมา แต่วันผ่านไป จากสัปดาห์ กลายเป็นเดือน โลกที่เคยเชื่อว่าเปิดกว้าง กลับเงียบ เหมือนประตูที่ล็อกไปแล้ว โดยไม่มีใครบอก เสียงแม่คุยกับเพื่อนบ้านลอดขึ้นมาจากใต้ถุน แม่ออน ลูกชายกลับมาอยู่บ้านเหรอ เห็นเขามาดูสวนอยู่ บอกว่าจะลองกวนมะม่วงส่งให้เพื่อน ยังไม่รู้จะขายจริงจังไหม แม่ตอบเบา เสียงป้าสายตามมา ลูกป้านีน่ะทำโรงงานแถวนี้เป็นวิศวกร เงินเดือนดีลูกน้องเพียบเลย ถ้าลูกแม่ออนยังไม่มีงานลองไปขอทำด้วยก็ได้ ภัทรได้ยินทุกคำ แต่นั่งนิ่ง ไม่ตอบ บางคำถามไม่ต้องมองหน้าก็รู้สึกเจ็บได้ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดอย่างเรานี่นะ วันหนึ่งตั้งมาของงานคนอื่นทำ เสียงแม่ดังขึ้น ทำลายความเงียบ ภัทร ไปตลาดให้แม่หน่อยสิลูก ซื้อของซื้อกับข้าว อาหารแมวหมดแล้ว ภัทรถอนหายใจ แม่จดรายการไว้เลย เดี๋ยวผมสั่งแอป ที่นี่ไม่มีแอปมาส่งหรอก ลูกต้องไปเอง ภัทรนิ่งไปสักพัก รับถุงผ้าจากมือแม่ แล้วเดินออกจากบ้าน เหมือนถูกบังคับให้ออกจากโลกจำลอง ในห้องนั้นฉันยังมีความหวัง แต่นอกห้องคือความจริงตรงหน้า แม่ไม่ได้อยากได้กับข้าว แม่แค่อยากให้ฉันไปซื้อ ความกล้ายอมรับความจริงกลับมาสักถุง ภัทรเดินถือถุงผ้ามาตลาด ใส่รายการของจากแม่ไว้ครึ่งถุง เดินผ่านแผงขายของในตลาดท้องถิ่น ไม่มีห้าง ไม่มีแอร์ ไม่มีโปรโมชั่น แต่ทุกคนดูมีชีวิตชีวาอย่างแปลกประหลาด แม่ค้าหมูปิ้งพูดกับลูกค้า ใจเย็นนะลูก รอแป๊บเดียว โลละยี่สิบจ้า เอาไปเลยสามถุงห้าสิบ แม่ค้าผลไม้ร้องเรียกลูกค้า ทันใดนั้น ฝนตกลงมาสู้ใหญ่ ไม่มีคำเตือนใดๆ ทั้งตลาดแตกตื่น โกลาหล เสียงตะโกนร้องบอกกันไปมา เก็บของเร็ว เปียกหมดแล้ว ตลาดเหมือนภาพชีวิตที่รีบตั้งหลักจากความเปียกกระทันหัน ภัทรชะงักมองหาที่หลบฝน แต่ปลายตาเหลือบไปเห็นยายขายถั่วต้ม หญิงชราพยายามลุกขึ้นอย่างช้าๆ มือสั่นเล็กน้อย รวบถุงถั่วให้พ้นฝน ภัทรรีบวิ่งเข้าไปช่วย ยาย เดี๋ยวผมช่วยครับ เปียกหมดแล้ว ภัทรรีบวิ่งไปหายาย ไม่ทันระวัง เท้าเหยียบตะไคร่น้ำที่พื้น ลื่น ล้มลง เข่ากระแทกพื้น ข้อเท้าแพลง มือยันพื้นเปียก โอ้ย ภัทรร้องดังแข่งกับเสียงฝน ยายตกใจ ร้องเสียงหลง ไอ้หนู เจ็บไหมลูก ทัดพูดอย่างไว ไม่เป็นไรครับ ผมช่วยยายเก็บก่อน ภัทรพยายามพยุงตัวลุกขึ้น เก็บของอย่างเร่งรีบ ยายพูดอย่างใจเย็น อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน เปียกได้ก็แห้งได้ ภัทรหยุดชั่วครู่ มองมือของยายที่แม้จะเปียก แต่ยังค่อยๆ จัดถุงถั่วเรียงใหม่ด้วยความระมัดระวัง ฝนยังคงตกต่อเนื่อง ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ฝนแค่เปียกตัว แต่คำพูดของยายเหมือนฝนเปียกถึงใจ บางทีเราไม่ล้มเพราะฝน แต่เพราะเรายังไม่กล้าเปียกเลยต่างหาก ภัทรยืนอยู่หน้าเตาถ่าน มือถือไม้พาย กวนมะม่วงด้วยกระทะใบบัวขนาดใหญ่ ไอน้ำร้อนลอยขึ้นมาจากเนื้อผลไม้ที่กำลังเริ่มจับตัวเหนียว เหงื่อไหลเต็มหน้า เสื้อเปียกจนแนบหลัง แม่อยู่ข้างๆคอยบอกจังหวะ ภัทรยังคงกวนต่อ แขนเริ่มล้า มือแอบเปลี่ยนจับเล็กน้อย ผมเคย present งาน เป็นชั่วโมงสู้ไม่ถอย แต่กวนมะม่วงกระทะนี้ทำให้รู้ว่า จริงๆแล้ว เราไม่มีพลังเลย ร้อนและเหนื่อยสุดๆ ตรงข้ามกับแม่ ทำสิ่งนี้มาตลอดโดยไม่มีใครบอกว่าต้องทำ แม่ถอนหายใจ ปีนี้มะม่วงดกมากจนกินไม่ไหว ไล่แจกคนยังวิ่งหนี ราคาตกมาก แต่ยังต้องทำ เพราะไม่ทำก็ไม่มีจะกิน ภัทรหยุดคนชั่วครู่ มองไปที่มือแม่ที่เหี่ยว เต็มไปด้วยรอยพอง แอบเทียบกับมือตัวเอง ขาวสะอาดแต่ไร้แรง ผมช่วยเอง จะทำยังไงให้ขนมของแม่อร่อย และคนอยากกิน ภัทรมีสายตามุ่งมั่นเต็มเปี่ยม แม่ยิ้มบางเหมือนรู้ดีว่าลูกคนนี้เพิ่งยอมกลับบ้านด้วยหัวใจจริงๆ เสียงป้าสาย ลอยมาจากข้างบ้าน อ้าว ลูกชายทำอะไร กวนมะม่วงหรือ กวนเป็นหรือเรานะ ระวังจะไหม้ก่อนได้กินนะ ภัทรโชว์มือที่พองเจ็บ เหมือนเด็กห้าขวบฟ้องแม่ ยอมแพ้เลย มือพองเจ็บไปหมดแล้วแม่ เดี๋ยวแม่ หายาก่อน อ้าว นี่น้ำมันของพ่อแก ขวดเก่าหน่อยนะ แต่ใช้ได้ดีเลย พ่อเขากวนน้ำมันนวดเอาไว้ จากสมุนไพรบ้านเรานี่แหละ แม่พกตะติดตัวไว้อุ่นใจ เหมือนมีพ่ออยู่ใกล้ๆ จริงเหรอแม่ เพิ่งรู้นะนี่ พ่อก็เป็นหมอสมุนไพรกะเขาเหมือนกัน แม่ได้ที อวดสรรพคุณพ่อต่อ นี่ยังน้อยไปนะภัทร ว่าแล้วแม่ก็เดินไปหยิบสมุดบันทึก ที่พ่อมักจะติดตัวไปด้วยตลอด ยื่นให้ภัทรดู ภัทรเปิดสมุดจดของพ่อ ดูทีละหน้า สมุดสีน้ำตาลเก่าแล้ว แต่ถูกเก็บรักษาอย่างดี ความทรงจำเก่าๆของครอบครัว ค่อยๆผุดขึ้นมา
ค่าแรง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนหลังคา ป้าออนซื้อของเองนะครับ ตอนนี้ผมมีคิวซ่อมอีกสองสามบ้าน พายุรอบนี้สวนพังกันเยอะ
เสียงช่างไก่พูดพลางมองดูหลังคาที่เสียหาย พายุฝนเมื่อคืนมาได้จังหวะพอดี ไม่ใช่แค่พังบ้าน แต่เหมือนมาซ้ำกันชัดๆ รายได้ลด แต่ค่าใช้จ่ายขึ้นไม่หยุด แม่พูดเบาอย่างกังวล โชคดี บ้านเราได้คิวซ่อมสัปดาห์หน้า ยังพอมีเวลาหาเงิน สองหมื่นพอไหม เดี๋ยวแม่จะเอาของในสวนไปขาย ภัทรหันไปมองหน้าแม่ เดี๋ยวผมจ่ายเองครับแม่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บ้านหลังนี้เจอพายุ แต่ครั้งนี้ ผมจะไม่ยืนเฉยให้แม่รับลมคนเดียวอีกแล้ว สินค้ามะม่วงที่เคยเห็นเคยกิน
โจทย์ที่ภัทรถามกับตัวเอง และคำตอบไล่มาเป็นแถวๆ แยมมะม่วง มะม่วงอบแห้ง แครกเกอร์ไส้มะม่วง เค้กมะม่วง มะม่วงดอง กล่องของขวัญ ขนมของแม่ ใส่รวมทุกอย่าง เขาขีดเส้นใต้คำว่า อบแห้ง แครกเกอร์ แยม แยมเหรอ แม่เคยทำแต่นานแล้ว ไม่ได้เรื่องเลย มีกลิ่นไหม้ แยมก็ต้องทาขนมปังถึงจะอร่อย ต้องหาซื้อขนมปังอีก ยุ่งยากนะลูก โจทย์ของภัทร อะไรคือของที่ทำแล้วขายดีมีกำไร และแม่ไม่ต้องอยู่หน้าเตาร้อนทั้งวันอีกต่อไป เขามองกระดาษที่เต็มไปด้วยไอเดีย แล้วเขียนประโยคปิดท้าย ขนมของแม่ แต่ทำแบบลูก กลิ่นไหม้ลอยโชยมา เจือกลิ่นหวานของมะม่วง ภัทรยืนถือไม้พาย มองหม้อกวนแยมที่เดือดเกินไป แยมแห้งติดก้นหม้อ ต้องทิ้งทั้งหมด แม่เดินเข้ามาเงียบๆ ป้าสายมองผ่านช่องหน้าต่างแล้วพูด อะไรก็ไม่รู้ ขนมสมัยใหม่ไม่เห็นน่ากิน มะม่วงกวนแบบเดิมดูน่ากินกว่า ให้เขาลองเถอะป้า ไม่ลองไม่รู้
ภัทรกำลังแพ็คกล่องสินค้า ข้างในมีแยมสามรส และโน้ตเขียนมือว่า ทดลองรสใหม่ ลองชิมดูแล้วบอกหน่อยติได้ ผ่านไปราวสองอาทิตย์ เสียงตอบกลับจากเพื่อน หอมดีแต่เหนียวไปหน่อย กินกับขนมปังไม่เข้ากันนะ ต้องลดเปรี้ยว แปลกดีเอามาให้กินอีก แม่ชอบมาก ฝากซื้อได้ไหม แต่แพ็กเกจยังไม่เท่ ขอสวยๆจะเอาไปฝากสาวๆ ภัทรนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง บนโต๊ะไม้เล็กๆ เค้กมะม่วงหน้านิ่ม ที่เขาทดลองทำเป็นครั้งที่สิบ ผิวหน้านิ่มยังไม่เนียนสวย มีฟองอากาศอยู่บ้าง แม่ชิมแล้วพูดว่า อร่อยมาก หวานอมเปรี้ยว ไม่เลี่ยน กินได้เรื่อยๆ ป้าสายหยิบชิ้นเล็กขึ้นมาชิม ก่อนจะพูดด้วยเสียงหัวเราะนิดๆ ใช้ได้ แต่ใครเขาจะมากินขนมบ้านๆ จะสู้เค้กฝรั่งมียี่ห้อได้ยังไง ภัทรยิ้มบางไม่ตอบอะไร วางจานเค้กลงเงียบๆ เสียงของป้าสายดังก้องในหัว คำพูดของป้า ไม่ดังแต่เจ็บ เหมือนมีคนเดินมาเหยียบฝันที่เพิ่งเริ่มนอก บางทีตัวกินฝันก็ไม่ได้หน้าตาน่ากลัว มันมาในรูปของเสียงหัวเราะที่ไม่มีเจตนาร้าย แต่มันทำให้เรากลับไปถามตัวเองว่า เราคิดไปเองหรือเปล่า เสียงแม่พูดเบาๆ อย่าไปถือสาป้าสายเลย ปากแกไวแต่ใจดี แม่ก็ได้พึ่งพาอาศัยเขาบ้าง เพราะแม่อยู่คนเดียว ป้าเขาไม่ใช่คนร้ายนะลูก แต่ก็ไม่ใช่คนดีที่จะมาอยู่แนบใจ